ผมชื่อ Bernard ผมอยู่ที่นี่มา 13 ปีแล้วเกษียณแล้วเกษียณอยู่ที่ประเทศไทยครับ เมื่อก่อนผมเป็นเจ้าของกิจการจริงๆ เป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับบูธ000 บูธบริการครับ ดังนั้นผมจึงมีบ้านของตัวเองที่นี่ในประเทศไทย และยังมีอพาร์ตเมนต์อีก 3 ห้องที่ผมปล่อยเช่าด้วยครับ ไอเดียก็คือการมีรายได้ที่ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในประเทศไทย แทนที่จะมีรายได้อยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วค่อยโอนกลับมาที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิดนี่แหละเป็นเรื่องหนักสำหรับหลายคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ผมมีอพาร์ตเมนต์3ห้องที่แทบจะว่างเปล่าอยู่ตลอด หลังจากนั้นมันก็ยากขึ้นมากที่จะปล่อยเช่า โดยเฉพาะห้องหนึ่ง ผมรู้จัก Jarvis จาก Facebook จริงๆ ตอนที่ผมเลื่อนดู Facebook นั่นแหละ แล้วผมก็โทรไปแล้วก็ผมก็สอบถามเกี่ยวกับบริการของคุณแล้วก็เรียบร้อยครับ ผมพอใจมากจริง ฮ่าฮ่าผลตอบแทนดีกว่ามาก พร้อมกับบริการที่ช่วยเหลือผู้เช่าด้วย ดังนั้นผมไม่ต้องมาดูแลเอง เพราะนั่นก็เป็นเป้าหมายเรื่องผลตอบแทนของผมเหมือนกัน ตั้งแต่เริ่มทำงานกับ Jarvis อัตราการเช่าเต็มอยู่ที่ 95% เลยครับ ก่อนหน้านี้ผมปล่อยเช่าห้องนี้เดือนละ 5,000 ถึง 8,000 บาท แต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 23,000 บาทต่อเดือน หลังจาก 4 เดือนแรกนี่คือ 4 เดือนที่เราใช้บริการร่วมกันครับ ตั้งแต่ผมเริ่มทำงานกับ Jarvis รายได้จากห้องนี้เพิ่มขึ้น 4 เท่าเลยครับ ผมประทับใจทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ไม่จริงครับ พูดตรงๆเลยนะครับ มันสุดยอดมาก ความเป็นกันเองแล้วก็การตอบสนองที่รวดเร็ว โดยเฉพาะ การตอบสนองที่รวดเร็วในการให้บริการแล้ว ก็จิตใจที่อยากจะดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด อันนี้ดีมากจริงๆ ครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นลูกค้าของผมเหมือนกันครับ มันเป็นการดำเนินงานที่ไม่มีปัญหาเลยสำหรับการปล่อยเช่าอพาร์ตเมนต์ ซึ่งจริงๆ แล้วนั่นแหละคือเป้าหมายเวลาที่เราปล่อยเช่าห้องเราก็ไม่อยากมีปัญหาอะไร บริการนี้เหมาะกับคนที่อยากปล่อยเช่าหรือเช่าแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลย แน่นอนครับ เต็ม100%เลยครับ โดยเฉพาะความเข้มงวดของคุณในเรื่องความสะดวกสบายของลูกค้า ดังนั้นคุณก็เดินไปในทิศทางนั้น Jarvis ก็เดินไปในทิศทางนั้นสำหรับผมถือว่าดีมากครับ อย่าลังเลไปใช้บริการกับ Jarvis ได้เลยครับ